สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ พ้อกับบ่าวท้าวกับสาวสีครับมื้อนี้ มา บรรยากาศในมื้อแลงครับ ทางทุ่งนาคือเก่านะครับ ฟังเสียงเขียดฮ้อง ลมมาคือฝนสิมาแล้วพี่น้อง มา มื้อนี้ใส่ตำซั่ว ตำซั่วหมึกสายครับพี่น้อง ใส่ข้าวปุ้นนำพี่น้อง มาพี่น้องมา น้ำแดงๆ โอ้โห ลมแฮง อาจสิมีเสียงลมฟูๆ แหน่เด้อพี่น้องเด้อ มา แซ่บๆ นำบ่าวท้าวครับ ผักสลัด ผักกรอบ หมากแตง ผักกาดขาว โอ้
ผักก็ทางข้าง
เออ เอา มา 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 ม่วนใส่โลดพี่น้องมื้อนี้ มาได้นี่ จวดโลดพี่น้องเอ้ย
ก็สิม่วนคือกัน
ม่วนม่วนม่วน ใส่คนละมุมโลดเนาะพี่น้องเนาะ เอา ใส่คนละมุมเลยพุ้นน่ะ
กะม่วนคำใหญ่
ม่วนใส่โลด กินคำใหญ่ๆ มันจั่งแล้วไว แล้วไวแล้วก็ไปนอนเว็นเด้
โอ้
<laughs> เออ พี่ ข้าวปุ้นก็เอามานำอยู่พี่น้อง ประมาณ ห้อยใส่ไปแล้ว เอาตัวนี้เอาไว้ใส่มาหลังเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ นัวครับ นัวคักขนาดพี่น้อง
บ่าวท้าวเป็นผู้ตำเด้อค่ะมื้อนี้
นัวแฮง เอาล่ะ คือลมแฮงครับ
เออ กล้าซดน้ำมันอยู่บ่
นัวแฮง เนี่ย
นก
กาอะไรนก
กาบ่แม่นนกบ่
กาหยังวะ <laughs> กากะกา
ตอนใหญ่
ๆ หัว นั่งอยู่ใต้ฮ่มเสื้อมันสิบ่โดดใส่หัวใช่ปะ ครับ นัวคักมื้อนี้ ก้มหน้าก้มตากินพี่น้องมื้อนี้ มันสิมืดก่อน
สิฟ้าอัดตะเว็น
ฝนมันยังสิมา
ฝนสิมา
เอาข้าวปุ้นขึ้นอีกเด้อ อันน้อย ข่อยเอาอันใหญ่ ป๊าด
เอาลงเบิดดีบ่ สิกินเบิดบ่ล่ะ
ใช่แล้ว ป๊าด ลมพัดมาทางนี้ เอาตรงมันสิบ่พัดเข้าตาบ่
เข้าตาเจ้าไคอยู่ มันลมแฮงแท้นะ
ลมแฮง ฝนสิมาพี่น้อง เจ้าใส่ฝนสิมา แม่ใหญ่นี่ก็ฮ้องเลาะอยู่
จักลาวมานำหาไผ
นำหาหลานลาวบ่จัก ย่างซื่อบ่ได้ลาว ต้องฮ้อง มาเลยเด้อ มาเลยเด้อ ลาวว่า <laughs> สัญญาลาวอันเป็น
ไคอยู่ถ้าลาวเว้าเป็นความ
ลาวปากกึก ลาวปากกึก
ลาวเว้าบ่ได้ มันมีเจ้าฮ้องเอา ดีจะตาย
โอ้ เบิ่งก่อนนะ
มื้อนี้บ่าวท้าวบ่กล้าซด <laughs> บ่กล้าซดน้ำ
บ่กล้าซดเด้อพี่น้อง เพราะว่า โอ้ย จวดแฮง อุ้ย ลมแฮงขนาดเลยพี่น้อง โอ้ เป็นเส้นดีเว้ยมื้อนี้ ลมแฮงคักขนาด อ้าว บ่ออกเลย
ยังละติ
เอ้า ถูกบ่
ฮะ เอามา
สาวสีหน่อยบ่
มันนัวแก่
มันนัวแก่
มื้อนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิลุย เพิ่นสิลงมือเองเพิ่นว่า ปล่อยให้เพิ่นลงมือ หนักปลาแดกขนาด
เออ เทิงเผ็ดเทิงนัวพี่น้อง คักขนาด
มีบ่ชูรสผัก เอาบ่
บ่
มันสิเหี่ย ต้มคัก
ใหญ่นี่ก็ได้
จักลาวเว้าหยังบ่จัก บ่ฮู้เรื่องนำลาวดอก
ลาวก็คือสิถามนะ เฮ็ดหยังสู ลาวสิว่า
พากันกินอิหยัง เนื้อสายใหญ่เด้อ คันสิเอิ้นกินนำก็สิเว้ากันบ่ฮู้เรื่อง
พุ้นเด้ ลาวย่างอยู่หนทาง อ๋อ ลมส่งมา
ลาวฮ้อง ลาวก็บ่ได้ฮ้องค่อยๆ เนาะ
เอาแม่
เอาลงไว้ให้ลม
ลมแฮง โอ้ย
ลมพัดฝนมา
เสียงสิดังฟู่ฟู่แล้วพี่น้องเอ้ย ลมแฮงหลาย
อ๋อ ขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> อิ่มแล้ว
เจ้าอิ่มแล้วบ่
กินข้าวปุ้นบ่สู้บ่าวท้าวเด้อพี่น้อง
เห็ดปวกว่ะ หาเห็ดปวกเนาะ มาแกง
หาอยู่ไส หาอยู่
พะลานหิน
<laughs>
หาเห็ดปวกอยู่พะลานหินพี่น้อง เข้าใจว่าติ ตลาดครับ <laughs> หาอยู่ตลาด ฝนกำลังมา
มันสิตกอยู่บ่ล่ะฝน ซาลม
นี่แหละ ลงอยู่บ่จัก
ซาลมแนวนี้
บ่เดิก มื้อคืนเด้ มื้อคืนฝนมา นัวเลิกอยู่ ขนาดบ่าวท้าวใส่ก็ยังว่านัวเลิก
รสชาติแนวนี้ต้องรสชาติปู่ <laughs> ปู่เพิ่นมักกินนัวเลิกเด้อพี่น้อง แต่กี้บ่าวท้าวมาอยู่นำกะนัว <laughs> เฮ็ดกับข้าวให้มีแต่แบบนัวเลิก กะถนัดไปทางรสชาติไผรสชาติมันเนาะพี่น้องเนาะ
นัวมึง นม
เอาแม่ ปลาหมึกยังสองตอน
เฮ้ย นี่บ่
กับตัวนี้ กับหนวดตัวนี้
นี่บ่ นะ อวบๆ เลยพี่น้อง สั่นก่อน ดิ้งๆ
ระวังมันสิดีดใส่ตาเจ้าของ
ดีดใส่ตาแล้วบ่ได้กินเด้อเนาะ ม้วนก่อน โอ้ย
อิหยัง
ม้วนบ่ได้ เอาเบิดแล้วบ่ข้าวปุ้น
เบิดแล้ว
โอ้
โลหนึ่งพอดี
โอ้ เนี่ยโลกว่า
สองถ้วยค่ะ มัน
บ่
ถ้วยละครึ่งโล
ครึ่งโลบ่ อ่ะ กินซ้ำนี่ มันอิ่ม <laughs> มันอิ่ม
ยังอยู่ มันหักอยู่ไกล
คือคันบ่าวท้าวกินข้าวปุ้นเนาะพี่น้องเนาะ
เตรียมให้โล 2 โล
บอกไปว่าบ่ ผู้เดียวนี่ โลหนึ่งพอ บ่กินหลายครับ
คือจั่งข้อยบ่ได้กินหลาย
เบิ่งมา เอา อู้ย จวดคักพี่น้อง มื้อนี้บ่แม่นตำหมึกสายเด้อพี่น้อง
ตำซั่ว
ตำซั่ว <laughs> ตำซั่วหมึกสายนะครับ บรรยากาศยามมื้อแลงนะครับ อยู่ฮิมทุ่งนา อยู่ฮิมไฮ่นา ลมแฮงครับตอนนี้ คือลมขัดฝนนี่ล่ะ บ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งครับช่วงนี้ เพราะว่าหยัง ยามมื้อแลงมันฟ้าวครับ ย้านมันมืดนะครับ คันยามมื้อเช้าก็บางเทื่อก็ฟ้าวไปเฮ็ดการเฮ็ดงาน ตื่นมาคันถ่ายให้พี่น้องเบิ่งมันมืด <laughs> ก็เลยเอ้า มากินให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ผักกะติดแข้วดีขนาด
ติดแข้ว
เอ้า โอ้ ยังฮ้อนปากวาบๆ อยู่ <laughs> โอ้ คักพี่น้อง เอ้า พี่น้องลองไปจัดเบิ่งนะครับเด้อ ตำคือตำบักหุ่ง แต่บ่เอาบักหุ่งใส่ เอาหมึกกับ
ข้าวปุ้น
ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นนี่เอาลงทีหลัง คือบ่ได้ตำเด้พี่น้อง เอาคนๆ เอา
เอามาคน
มันเส้นมันสิขาด คันเส้นขาดแล้วมันม้วนบ่ได้ หรือบางท่านมักแบบเส้นขาดก็คือตัดๆ ลงเลยนะครับ กะแซ่บคือกันนะครับแบบนั้น เอา กะเรียบร้อยครับมื้อนี้ แซ่บๆ นัวๆ
<laughs> นัวๆ
แซ่บๆ นัวๆ นะครับ กะจักสิว่าจั่งใดเนาะ <laughs> แซ่บๆ นัวๆ นะครับ เอา ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ติดตามรับชมบ่าวท้าวมื้อนี้ ฝากพี่ต่อน้องคือเก่าครับพี่น้อง มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ